Top Pick of the Month เลยค่ะ ใครไปใครมาโชว์รูมนะคะ ต้องติดใจโคมไฟ 2 ตัวนี้ค่ะ โคมไฟ 2 ตัวนี้นะคะ เป็นโคมไฟโถงบันไดค่ะ ไซส์ใหญ่นิดนึงนะคะตัวนี้นะคะ มาที่ไซส์ขนาด 1 เมตรค่ะ สูง 4 เมตร ให้ไปเลย 26 หัวอ๋อเป็นคริสตัลพระอาทิตย์ค่ะแบบนี้เลยนะโอ้ยขอบอกว่าสวยจริงๆ ตัวจริงสวยมาก มองมุมไหนก็สวยอะค่ะ ตัวนี้นะมากับสี French Gold โอ้โห ใครมาไม่ทันรอบที่แล้ว รอบนี้ต้องรีบมาเลยนะคะ จัดด่วนเพราะว่าลูกค้าชอบมากตัวนี้นะคะมาที่ราคานะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 43,500 บาทสำหรับไซส์ 1 เมตรนะคะ แล้วก็มีไซส์ 80 เซนค่ะ ย่อมลงมานิดนึงนะคะ เป็นทรงเกลียวนะคะ สูง 3 เมตรนะคะ ตัวนั้นที่ 32,900 คล้ายๆกันเลยสวยเหมือนกันไม่แพ้กันเลยทีเดียวอะไฟได้ 3 สีเช่นเคยค่ะ สีขาวสีนวลแล้วก็เปิดพร้อมกัน 2 สี อย่าลืมมานะส่วนตัวต่อไปนะคะ เป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะให้ไปเลย 9 ชั้นเต็มๆค่ะ มาพร้อมกับสี rose gold ค่ะ โอ้ตราตรึงจริงๆ เพราะว่าคริสตัลเขานะระยิบระยับมาก ขอบอกสวยจริง ๆ ตัวนี้นะห้ามพลาดเด็ดขาดเลย ตัวนี้นะให้ราคาพิเศษด้วยฟังดีๆนะอยู่ที่ 98,500 สวยเอาแบบนี้ไปเลยมีของเลยพร้อมส่งเลยจริงๆนะสี rose gold สวยๆแบบนี้นะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครอยากเห็นของจริงนะคะ มาชมได้เลยที่โชว์รูม Rainny Lighting เมืองทองไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนค่ะ